Affirmations for Wealth. Money comes to me easily and effortlessly. I constantly attract opportunities that create more money. I am worthy of making more money. I am open and receptive to all the wealth life offers me. My actions create constant prosperity. Money and spirituality can coexist in harmony. I am a magnet for money. Prosperity is drawn to me. Money comes to me in expected and unexpected ways. I welcome an unlimited source of income and wealth in my life. I use money to better my life. Wealth constantly flows into my life. I am aligned with the energy of abundance. Money is my friend. I am the master of my wealth. I am able to handle large sums of money. I am at peace with having a lot of money. Money expands my life's opportunities and experiences. Money makes a positive impact in my life.
บทพูดกับตัวเองในทุกวันเกี่ยวกับความมั่งคั่ง เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันดึงดูดโอกาสที่สร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ฉันคู่ควรกับเงินที่มากขึ้นมากขึ้น ฉันเปิดรับทุกความมั่งคั่งเข้ามาหาฉัน การกระทำของฉันสร้างความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง เงินและจิตวิญญาณของฉันรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดเข้ามาหาฉัน เงินเข้ามาหาฉันในรูปแบบที่คาดหวังและไม่คาดคิด ฉันยินดีต้อนรับแหล่งรายได้และความมั่งคั่งที่ไม่จำกัดในชีวิตของฉัน ฉันใช้เงินเพื่อชีวิตฉันที่ดีขึ้น ความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันเสมอ ชีวิตฉันสอดคล้องกับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ เงินคือเพื่อนของฉัน ฉันคือสุดยอดแห่งความมั่งคั่ง ฉันสามารถจัดการเงินก้อนโตได้ ฉันอยู่อย่างสงบสุขด้วยการมีเงินจำนวนมาก เงินขยายโอกาสและประสบการณ์ในชีวิตของฉัน เงินสร้างแต่สิ่งดีๆในชีวิตของฉัน